สวัสดีครับ ผมนายปิระเมธ จินดาวงศ์ รหัสนักศึกษา 66205054 หลักสูตรวิศวกรรมศาสตรบัณฑิต สาขาวิศวกรรมเครื่องกล แขนงวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ 2/2567 รายวิชา 11126013 Computer Aided Design วันนี้จะมาใช้โปรแกรม SolidWorks ในส่วนของคำสั่ง Rectangle Tool ครับ ในส่วนของ Sketch เลือกคำสั่ง Corner Rectangle บน Plane เลือกในส่วนของ Corner Rectangle Center Rectangle ดึงออกไปครับ แล้วก็เลือกขนาดครับ Smart Dimension ฝั่งนี้ 50 ครับ กด Ctrl ครับ เส้นนี้ ด้านนี้ กับด้านนี้ครับ ให้เท่ากันครับ โอเคครับ ฝั่งนี้เท่ากันแล้วครับ แล้วก็คำสั่งต่อไปก็ Corner Rectangle เหมือนเดิมครับ ดึงออกมาจากฝั่งนี้ครับ กดไปครับ เลือกขนาด Smart Dimension ฝั่งนี้ 30 ฝั่งนี้ 50 กด ESC ยกเลิกคำสั่งก่อนครับ ส่วนต่อไปนะครับ Three Point Corner Rectangle ครับ ดึงออกมาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดหนึ่งทีครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ โอเคครับ แล้วก็เลือก Smart Dimension นะครับ กำหนดเส้นนี้นะครับ 50 ครับ กด P นะครับ Smart Dimension นะครับ กดที่จุด ฝั่งนี้ 30 ครับ ตอนนี้ยังขยับหมุนได้นะครับ นี่ครับ 10ครับ ส่วนต่อไปก็ three point center rectangle นะครับ Center นะครับ คลิกบนเส้น center นะครับ แล้วก็ดึงออกครับ โอเคครับ กำหนดขนาดนะครับ Smart Dimension นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ยาว 30 นะครับ 50 ครับ เส้นตรงนี้ยังไม่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่ายังหมุนได้ครับ ต้องกำหนดมุมนะครับ เส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้นะครับ 135 นะครับ เติมในส่วนของตัวต่อไปนะครับ Parallelogram เหมือนกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง ลองทำเลยนะครับ คลิกนะครับ ก็คลิกอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็บอกขนาดครับ กดผิดอีกนะ เส้นนี้ครับ 30 ครับ เส้นนี้ 50 ครับ ในส่วนของมุมตรงนี้นะครับ 60 ครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ